เบบี้เกนสวัสดีครับ แล้วก็เบบี้กายนะ อันนี้นะฮะปกติเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ นี่ ตอนนี้เราทำเป็นอุโมงค์อ่ะ
นี่คือ
เห็นไหมโอ้เอามาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
อุโมงค์สามแยก
โอ้นี่เอาตรงนี้จะมองไม่เห็นนะ นะ โอ้ยออกมาทางนี้ได้ด้วยเหรอโอ้
เอาไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยมืดมืด
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปได้ไหม โอ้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 ไปมุดไปเลยมุดไปเลย เออ หมาก็ตื่นเต้น เอา <laughs> เอากายไปอยู่ไหนไหนกายอยู่ไหน ไหน กายอยู่นี่ <laughs> เอาเข้าทางไหนเกณฑ์เข้าทางนี้ได้ไหม เอาไปกายเกณฑ์เข้าไปข้างบนแล้วล่ะ ฮะ
เจนโทษทาง
ยังไงอ่ะ
โบ
อ๋อโอ้ยหัวทิ่มโอ้ยตกใจหมดเลย
หมอเล็ก
มุดเข้าไปมุดเข้าไป มุดเข้าไป อ๋อมุดเข้าไปอ๋อแบบนี้เหรอเข้าไปให้ดูหน่อยเดี๋ยว
มืดไหมมืด
มืด มืดเปิดหน่อย
ไปเข้ามาเข้ามาเจอหมามาทางนี้
อ๋อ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 เหรอไปเจอกันมาม่ามุดเข้าไปมาม่ามุดเข้าไป
มืดไม่
มาม่ามุดเข้าไปเร็วเร็ว
มืดไม่ได้
เร็วเร็วมุดให้หน่อยเร็ว
แค่เนี้ย
ติด มาติด
เข้าได้แค่หัว
มามาติดตูดใหญ่ไปเอา
เข้าไปเร็ว
ไม่เข้าแล้วเหรอเมื่อกี้ยังเข้าอยู่เลย โอ้โหอธิบายอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อไหนไหนไหนมุดเร็วเร็ว อ๋อเร็วเร็วเข้าไปเร็ว หาเงียกายเร็วหาเงียกายเร็ว โอ้ยเป็นจะสับแยกไหนเอาไปไหนล่ะ หาไม่เจอเอาไปทางเดิมโอ้แบบนี้เหรอ เงียกายอยู่ไหนเงียเข้าไป เงียเข้าไป
ได้รอกัน
ฮะเงียเข้าไป ฮะ เงียเข้าไป เงียเข้าไป
กายสนุกกว่าเกด
จุดโอ้ จุกจุด
หมด
ทั้งหมดไม่ว่าไงแม่ไปเลย
โอ้ยเกณฑ์ตก
เอาเกระวัง ฮะ
ออกแบบเมื่อกี้นะ
อุโมงค์เหรอ อ๋ออุโมงค์เหรอ อ๋อ สนุกกันใหญ่เลย โอ้ยระวัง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  ตายแล้วโอ้ยหัวทิ่ม คือมันไม่เข้าใจว่าตรงนี้ไม่แข็งแรงนะ
หนึ่งสองอ้า
เอ้ยเราเอาตกไปนะแอนตรงนี้ไม่แข็งแรงนะ โอ้ย
ยาวยันไว้เลย
โอ้ยโอ้ยมันไม่แข็งแรงจริงนะแอนจับไว้
เขาจะลงรูแล้ว
อันนั้นนั่นนั่น
อ่ะลงเอาขาลงเอาขาลงเอาขาลง
จับสองมือจับสองมือ
มุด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 ลงไป
โอ้โอ้โอ้
เปิดมาพบว่าดอลลาร์มันดอลลาร์กับยูโรอยู่ในนี้ แล้วนะ
เขากำลังพูดว่าอะไรมู
โม
แล้วยกมืออย่างงี้นะมูแปลว่า
มุด
เออ
อะไรมืดเหรอ มืดเหรอ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะกำลังสื่อสารอะไรสักอย่าง
มืดหรือมุด
มุด มุดใช่ไหม อะไร
โอ้อธิบายไม่ถูก
เฮ้ยเดี๋ยวตัว
โอ้ยแอนจับแล้วโอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยตกใจหมดเลย
พอเหอะเลิกเหอะ
โอ้ยตกใจหมดเลยอะ
เหนื่อยว่ะ
โอ้ ยกล้องเกือบหล่น
โอ้ตกใจหมดเลย
อ๋ออ๋อ
ตกใจหมดเลย
โอ้อย่างนี้ โอ้ยอะไรเนี่ยอ่ะใครว่าสนุกบ้างคอมเมนต์บอกเลยนะอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะวุ่นวาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย